พลอยเฌอมาลย์ ย้ำจุดยืนขึ้นไบโอไอจี ชาวเน็ตเดือดขุดรูปเก่า เป็นอีกหนึ่งนางเอกแนวหน้าเมืองไทยพลอย เฌอมาลย์ หรือไลลา บุญศักดิ์คุณมัมของเรานั่นเอง แม้จะผ่านไปนานแค่ไหนชื่อเสียง และความสามารถของเธอก็ยังยืนหนึ่งของวงการบันเทิงอยู่ดี ล่าสุด เธอขึ้นไบโอไอจี #iamnotslim โมจิชู2นิ้ว ทำเอาโลกออนไลน์ต่างถกสนั่น จนเกิดแฮชแท็ก #iamnotslim เต็มทวิตเตอร์ พร้อมทั้งมีการขุดภาพเก่าของสาวพลอยเคยโพสต์รูปภาพกับนายก และรูปเป่านกหวีดอีกด้วย